ช่วงอาหารในความอร่อยอร่อยของเขานะครับ ตอนนี้ตั๊กแตนก็กำลังกินอาหารครับผม หญ้าหวานอิสราเอลครับ ตอนนี้ เป็นวัยที่กำลังที่จะเริ่มไข่นะครับ ฉะนั้นอาหารเราอย่าให้ขาดนะครับ ให้กินให้ต่อเนื่องนะครับ ถ้าขาดเขาจะกัด มุ้งกัดอะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้เขาก็ทยอยไข่นะครับ เห็นไหมครับนี่ ทยอยไข่ในขันแบบนี้เลยครับผม ก็ขอบคุณออเดอร์ที่สั่งจองเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราทยอยจัดส่งตามออเดอร์นะครับผม นี่ฮะก็ คนสนใจเลี้ยงเยอะนะเพราะว่า อ่ามันเป็นอาหารที่ มันเป็นตั๊กตั๊กแตนมันเป็นอาหารที่ลดต้นทุนมากนะครับ คือเราเลี้ยงไว้กินเองนะครับผม อ่าเรา ให้แค่หญ้านะครับหญ้าใบกล้วยนะครับ สามารถเลี้ยงได้แล้วครับผม สามารถเลี้ยงตั๊กแตนได้นะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องไปซื้ออาหารจากที่อื่นนะครับ มันทำให้แบบ เออหลายคนก็ สนใจตั๊กแตนนะครับ ในการเลี้ยงบริโภคในครัวเรือนนั่นเอง นะครับ เนี่ยมันใช้เวลาไม่นานนะครับ แค่ห้าสิบวันก็เป็นตัวแบบนี้แล้วครับผม เนี่ยมันทำให้หลายๆคนก็ พากันเลี้ยง นะครับ เป็นอาชีพเสริมนะครับผม บางคนก็ทอดขายนะครับ เราเห็น เห็นพอท่านหนึ่งที่ลงข่าวนะครับ เขาเอาตัวสดตั๊กแตนไปยืนขายนะครับ เขาได้ขายได้สุดวันละเป็นหมื่นนะครับ ขายตัวนะครับ เอาไปยืนขายตามสี่แยกนะครับ เพราะว่าหลายคน อีสานเรากินอยู่แล้วครับตั๊กแตนนะครับ เป็นอาหารชั้นเลิศเลยนะครับผม เราจะเห็นตามตลาดต่างๆนะครับ จะเห็นคนซื้อเยอะแยะมากมาย ตลาดช่องจอมนะครับ เป็นตลาดที่เอาตั๊กแตนมาขายเยอะมาก เขาขายดีมากนะครับ มีแม่ค้ามาหลายจังหวัดมารับซื้อนะครับ นะเราเห็นเลยว่าความต้องการตั๊กแตนเราบ้านเราเลยเยอะนะครับ คนเรากินตลอดครับ กินตลอด ไม่เทศกาลทำงานต่างๆนะครับ คนก็นิยมบริโภคนะครับแต่ถ้ากินให้อร่อยก็คือตั๊กแตนตัวนี้เลยครับโมจีนโมไข่นะครับ มันจะได้ไข่เต็มๆนะครับ ถ้าตั๊กแตนที่มาจากกัมพูชานะ มันเป็นตั๊กแตนที่ธรรมชาติเนาะ มันบางยังเล็กบางตัวก็เล็กอยู่นะครับ มันทำให้กินไม่อร่อยนะครับ แต่พวกตัวนี้มันได้ไข่นะครับ เราจะได้กินไข่เต็มๆนั่นเอง นะครับนี่ฮะก็ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครสนใจเลี้ยงก็ ทักทายมาได้ครับ เรามีไข่จำหน่ายนะครับ ขีดละ แปดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเก็บปลายทางนะครับ แล้วก็ มีไข่ขายตลอดนะครับผม เนี่ยโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม